วันนี้เริ่มยก2ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับท่ามกลางการเฝ้าดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยนะครับเราจะเห็นว่าทางเขมรเนี่ยนะครับได้ขนหรือว่าเกณฑ์คนทั้งรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะเนี่ยเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องใช้คำว่าเป็นการเติมคนเป็นแผนการจัดตั้งโดยเฉพาะวัยรุ่นนกคุ้มหลีคุณผู้ชมรู้จักไหมเป็นวัยรุ่นทรงขแมนะครับแว้นรถจักรยานยนต์เข้ามาในพื้นที่เพื่อเตรียมเข้าปะทะในแนวหน้านะครับหลังจากเมื่อวานนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเกิดการปะทะกันเราก็ต้องยกระดับมาตรการเพราะว่าเขมรนั้นป่าเถื่อนขว้างปาของแข็งไม้แล้วก็สิ่งเทียมอาวุธทำลายรั้วลวดหนามแล้วก็ขโมยรั้วลวดหนามเอาไปขายนะครับก็เลยต้องมีความจำเป็นต้องยกระดับในการควบคุมฝูงชนที่บ้าคลั่งเหมือนกับซอมบี้ด้วยวิธีการแก๊สน้ำตาแล้วก็กระสุนยางรวมไปถึงเครื่องเสียงรบกวนนะครับคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ก็มีชาวเขมรนะครับเกณฑ์กันเข้ามาลงพื้นที่ อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนักข่าวของเราเฝ้าอยู่นะครับเดี๋ยวถ้ามีสถานการณ์จะรายงานสดให้ได้รับทราบในทันทีอย่างน้อยก็ช่วงทันข่าวค่ำเนชั่นนะครับคือตอนนี้ดูเชิงอยู่ว่ากันง่ายๆนะครับเพราะเมื่อสักครู่ผมได้รับการยืนยันจากตำรวจควบคุมฝูงชนว่าส่งรถควบคุมผู้ต้องขังลงพื้นที่แล้วครับเพราะกองทัพภาคที่1บอกว่าถ้าวันนี้ยังมีพฤติกรรมเหมือนเมื่อวานอีกนะไม่ยำเกรงกฎหมายของไทยจับดำเนินคดีครับจับติดคุกทั้งหมดนะครับ ยืนยันแล้วนะฮะจากกองทัพภาคที่1เพราะฉะนั้นก็ขอเตือนไปยังบรรดาวัยรุ่นนกคุ้มหลีทั้งหลายเพราะถ้าเราไปดูคลิปถัดมาที่ถูกเผยแพร่โดยกองทัพบกทันกระแสนะครับเมื่อวานนี้เขมรการละครทั้งนั้นนะครับ คลิปนี้ยืนยันว่าเขมรเนี่ยเริ่มก่อนเห็นไหมฮะทำลายทรัพย์สินของทางราชการก็คือลวดหนามแล้วก็ตอนที่ทำลายนะครับมีทหารช่วยด้วยนะ สรุปก็คือทหารเขมรเดี๋ยวจะให้ดูปลอมตัวเป็นพระแล้วทหารเขมรก็ช่วยรื้อรั้วลวดหนามด้วยนะครับพฤติกรรมยั่วยุป่าเถื่อน ชัดเจนครับไม่มีกติกาใดๆทั้งสิ้น ตัดมาดูสภาพของพระเขมรสิครับดูทรงยังไงก็ไม่เหมือนพระทั่วไปเพราะมันดูแกร่งเกินพระธรรมดาเหมือนกับผ่านการฝึกซ้อมทางยุทธวิธีเห็นไหมครับ รูปร่างหน้าตาเหมือนทหารเขมรยังไงอย่างนั้นเลย นี่คือพระนะฮะคุณผู้ชมครับ นอกจากนั้นเรายังมีคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานพระ ขว้างปาสิ่งของ เข้าใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจกองร้อยควบคุมฝูงชนเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ไม่ใช่พระละครับเพราะมันอยู่แนวหน้ามันจะตึงจัดไปแล้วมันจะกล้าเกินไปแล้วส่วนจะใช่มาดูอีกรูปหนึ่งอันนี้เห็นแววตาชัดๆเลยโดนกระสุนยางเนี่ยยิงก็ที่บริเวณท้อง มีรอยแผลฟกช้ำอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ มีการใส่หน้ากากดูทรงมีหูฟังเห็นไหมครับ ใส่หูฟังแต่ละคน ดูหน้าท้องดิเห็นไหมครับ ดูทะมัดทะแมง ดูทรงผมไม่เหมือนพระดูยังไงก็ไม่เหมือนเหมือนพวกทหารนั่นแหละปลอมตัวเข้ามาแล้วก็มีอีกรูปหนึ่ง Army Military Force จับโป๊ะครับอยากให้คุณผู้ชมดูหน้าหน่อยไม่ได้เป็นภาพ AI ครับเป็นภาพจริงไอ้คนข้างบนเนี่ยตอนเป็นทหาร เห็นไหมครับมีหนวดมีคิ้ว ไอ้คนข้างล่างที่มาอยู่ในม็อบหนองหญ้าแก้วกับหนองจานโกนหัวโกนคิ้วแล้วก็นุ่งจีวรหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย อย่างกับฝาแฝด นี่แหละครับวิธีการคือมันสกปรกไปหมดไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะครับ วิธีการสกปรกลอบกัดมาดูอีกคลิปหนึ่งสิคุณผู้ชม อันนี้รั้วลวดหนามยังไม่ได้ขึงเลยนะแค่ม้วนอยู่ในพื้นที่นี่เกี่ยวได้ไหม ขี้ขโมยเป็นโจรอันนี้คือสันดานโจรแล้วนะครับ ชัดเจนไหม เอาไปขาย อันนี้คือขโมยเข้าใจป่ะคือจริงๆผมไม่แปลกใจเพราะว่าชาวบ้านที่หนองหญ้าแก้วกับหนองจานเล่าให้ฟังมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาต้องคอยระวังจะมีคนเขมรเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็เข้ามาขโมยของใช้ในครัวเรือนเนี่ยอยู่เสมอมันเป็นพฤติกรรมมันเหมือนคล้ายๆกับว่า เป็นการกระทำที่เคยชินของคนกลุ่มนี้ไปแล้ว ซึ่งเมื่อวานนี้เนชั่นก็จับโป๊ะแล้วใช่ไหมครับเราไปได้คลิปมาจากทางฝั่งเขมรโอ้ยมันดีใจ คุณผู้ชมครับมีป้าคนหนึ่งได้รั้วลวดหนามของไทยนะครับแล้วก็พูดในคลิปอย่างภาคภูมิอกภูมิใจที่ตัวเองได้เป็นโจรขโมยลวดหนามของไทย
มึงนี่แหละจะได้เจ็บ ควายมึง
พูดอย่างชัดเจนว่าจะเอาไปชั่งกิโลขายนี่มันโจรนี่มันโจร ลองดูครับ
អញកម្ពុជាអូយមកមក ល្បី
โอ้ยไอ้มันมาเข้ามาเนี่ย
មក
เลิกพูดภาษามึงกูก่อน
กูด่าภาษามึงนี่แหละจะได้เจ็บถ้ากูด่าภาษากูมึงอ่านไม่ออกไงอีควายมึงโง่ขนาดเนี้ย
มันบอกว่าให้เลิกพูดภาษามึงก่อนกูอยากพูดทำไมกูพูดเป็นอะกูอยากพูด
ไม่ใช่ยากไงสนับบ้านนะจ๊ะ
អញកម្ពុជាអញចង់พูดภาษาเขมรไหมเข้าใจไหมเน่ลวดของมึงไงไปแล้วนี่ลวดของมึงไงแน่ กูไปห่างกิโลเอใจ เนาะเห็นไหม เห็นไหม นั่น
อันนี้คือเอามาให้ดูแบบรวบรัดเลยนะครับนี่คือพฤติกรรมของโจรป่าครับ
เห็นไหม กูไป
มันไม่ใช่เป็นคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่พยายามจะเรียกร้องนายกฮุนมาเน็ตส่งสารไปถึงประธานอาเซียนแล้วก็ผู้นำของโลกพยายามจะบอกว่าเขมรนั้นโดนรังแกโดนยิงแก๊สน้ำตาส่งหนังสือไปถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสและเลขาธิการสหประชาชาติบอกว่าพลเรือนคนเขมรถูกรังแก นี่มันโจรชัดๆแล้วทหารก็ปลอมตัวมาเป็นพระเป็นม็อบจัดตั้ง เป็นอันธพาลเป็นพวกก่อกวนเป็นพวกป่าเถื่อนชัดๆนี่เป็นแผนครับ ส่วนก็ตามฟอร์มแหละครับเช้าวันนี้มาลีโสเจียตาก็ออกแถลงการในนามของกระทรวงกลาโหม
មាន ចំនួន 8 ទីតាំង ទីតាំងទី 1ប្រាសាទ តំបន់ ធំទីតាំងទី 2 ប្រាសាទ តាក្របី
บอกว่ากองกำลังทหารตำรวจปราบจลาจลของไทย รุนแรงเหลือเกินโจมตีกองกำลัง
ទីតាំងទី3 តំបន់ភ្នំទ្រប
โจมตีประชาชนชาวกัมพูชาซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลง
ទីតាំងទី 4 វាល លង្កី ទី 5តា ថែល
การหยุดยิงมันก็พูดต่างฟอร์มอยู่แล้ว
ទី 6 ភ្នំ ខ្មោច ទី7 អានសេះ អូកា ស្នេហ៍
นะครับ การละครจัดตั้งทั้งนั้นเลยนะครับ
និងទី 8 ទ្រប រៃ
เช่นเดียวกันครับประสานเสียงกันหมดสมรังสี
ក្នុងនោះ ផងដែរ ត្រូវ ការបើក ការវាយប្រហារ យ៉ាងស
ก็ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชานำเรื่องนี้ฟ้องต่อศาลโลก <laughs> คุณผู้ชมครับคือจะไอ้เรื่องแค่นี้ก็ฟ้องศาลโลกนะครับโอ้โหนะคือมันสมควรแก่เหตุแล้ว มีพี่น้องประชาชนคนไทยยังพูดด้วยซ้ำไปว่าตำรวจคอฟอเนี่ยมีความอดทนอดกลั้นนะอันนี้เบาแล้วนะ เวลาตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยจัดการม็อบคนไทยเนี่ยมันจะบอกให้รู้ จัดการม็อบคนไทยเนี่ยหนักกว่านี้อีก อันนี้คือเมตตาแล้วนะ อันนี้คืออย่างเบาแล้วโอ้โหม็อบคนไทยเวลาโดนตำรวจคอฟอรู้จักไหมรถจีโน่อะ นี่เห็นเขากำลังสตาร์ทเครื่องแล้ว เดี๋ยวจะส่งไปบ้านหนองจานกับหนองย่าแก้วนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือ บักบอยไม่พูดถึงดีกว่าวันนี้ขี้เกียจนะไอ้นี่มันได้แสงเยอะเกินไปแล้วนะครับทีนี้พามาดู กองทัพบกทันกระแสเขาเปิดเผยภาพแผนที่ให้ดูคุณผู้ชมแบบนี้คือปกติไทยกับเขมรเนี่ยเวลามันมีปัญหากันเนี่ยก็คือเอาภาพที่ภาพเดียวเลยไอ้จุดวงกลมนั่นแหละคือจุดที่ปะทะเห็นไหมครับ เส้นสีแดงกับสีน้ำเงินเห็นไหมเส้นหนึ่งเป็นของไทยเส้นหนึ่งเป็นของเขมรไอ้ตรงนั้นแหละเขาเรียกพื้นที่ทับซ้อน ที่ตกลงกันไม่ได้ นั่นก็หมายความว่าไอ้ที่ปะทะกันเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ทับซ้อน มันล้ำเข้ามาอยู่ในไทยเนี่ยตั้งกี่กิโลนะคุณผู้ชมดูสิครับ มันไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของคนหน้าด้านที่เข้ามาอยู่เพราะว่าหนีรบหนีภัยของสงครามเขมรแดงแล้วก็หน้าด้านกะว่าจะยึดเป็นที่ดินของตัวเอง โน่นพื้นที่ทับซ้อนเขมรเขาก็ขีดเองเห็นไหมฮะ นี่ผมมองไม่ถึงนะเนี่ย ของไทยสีน้ำเงินหรือเปล่าของเขมรสีแดงนั่นน่ะ เห็นไหมมันขีดไอ้พื้นที่ตรงกลางก็เลยเป็นพื้นที่ทับซ้อน แต่ไอ้ที่ปะทะเนี่ยมันไม่ได้ทับซ้อนเห็นไหมครับ มันเถียงกันตรงนั้นไอ้ JBC อ่ะมันไม่ได้เถียงกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุกรุกเข้ามาหน้าด้านๆเลย ซึ่งก็แปลกใจว่าทำไมทหารถึงปล่อย มานานแล้วนะครับ อันนี้ต้องตำหนิเลยล่ะ ว่าฝ่ายความมั่นคงของเราเนี่ยตลอดไม่รู้ว่ากี่ปีนะครับ เป็นต่ำๆก็10 ปี ปล่อยปละละเลยครับจนมันเข้ามายึดขนาดนี้ พอมันอยู่นานมันก็หน้าด้านไงมันก็ไม่ยอมไปมันก็ห่อหมกว่าเป็นของมันไง พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกยืนยันนะครับว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย เป็นอธิปไตยของไทยชาวกัมพูชากลุ่มดังกล่าวเจตนารุกล้ำเข้ามาอยู่อาศัยอย่างผิดกฎหมายโดยมีทหารฝ่ายกัมพูชารู้เห็นเป็นใจนะครับ คำถามครับ มันลุกเข้ามาขนาดนี้ป่าเถื่อนขนาดนี้เป็นโจรเป็นหัวขโมยขนาดนี้ แล้วไงต่อครับ คือผมจะบอกนะครับว่าการที่ตำรวจคฝ.เนี่ยยืนตามแนวรั้วเป็นเป้านิ่งนะครับ ตำรวจคฝ.เสียเปรียบนะครับผมจะบอกให้รู้ เพราะไอ้กัมพูชาเนี่ยมันจะวิ่งไปตรงนั้นมันจะวิ่งไปตรงนี้มันจะอ้อมมาทางด้านหลังมันจะปาอะไรเข้ามาได้หมดแต่คฝ.ผู้ชมดูดิ ปักหลักเลยเป็นเป้านิ่งให้โดนโจมตี ดำเนินการแบบนี้ก็ไม่มีทางที่จะขับไล่คนเขมรกลุ่มนี้ออกไปได้ ผู้ว่าสระแก้วก็ทำหนังสือถึงผู้ว่าบันเตียเมนเจยบอกต้องออกไปใน30 วัน ผู้ว่าบันเตียเมนเจยก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะออกจริงหรือเปล่าซึ่งก็ไม่ออกอยู่แล้ว มันก็ต้องใช้วิธีการผลักดันหรือไม่ เพราะฉะนั้นถ้าจะผลักดันก็ขึ้นอยู่กับกองทัพภาคที่1แล้วครับกับรัฐบาลของว่าที่คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีว่าจะไล่เขมรกลุ่มนี้เนี่ย พ้นแผ่นดินไทยหรือไม่ เพราะวันนี้พลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์โฆษกกองทัพภาคที่1ครับออกมาแถลงข่าวค่อนข้างดุเดือดนะครับ ผมขอข้ามไปดูตรงประเด็นที่2เลย
สิ่งที่กองทัพภาคหนึ่ง
ท่านบอกนะคือใจดีมามากแล้วใจดีจริงๆ
ได้พูดไปทุกครั้ง
ใจดีมา 30-40 ปี เราควรอยู่กันแบบอารยะบ้านใกล้เรือนเคียง
ก็คือการพูดคุยกันด้วย กติกา
มีความสุขไปร่วมกัน
อันจะนำไปสู่สันติวิธี
แต่ในเมื่อเราชวนท่านให้อยู่ในกติกาแต่ท่านก็อยู่
อาจจะนำมาซึ่งการยั่วยุ
นอกกติกาอย่างต่อเนื่องโอ้โหพูดแล้วผมตกใจเลยนี่เราใจดีให้เขมรมาอยู่ในแผ่นดินไทยตั้ง40
โดยใช้
ปี จนมันคิดว่าเป็นแผ่นดินของมันเนี่ยนะครับ เอาเถอะมันผ่านไปแล้ว 30-40 ปีคำถามก็คือตั้งแต่ปีนี้เนี่ย เราจะทำยังไงต่อไปอย่าให้มีปีที่41แล้วกันคุณผู้ชมครับ บอกว่าขั้นตอนหลังจากนี้จะยกระดับความเข้มงวดนะครับจะเพิ่มเติมกองกำลังของชุดคฝ.หากละเมิดจะจับกุมดำเนินคดีทันที แล้วก็จะจับขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขังไปดำเนินคดีตามกฎหมายว่าเข้าข่ายมาตราอะไรคือถ้าท่านพูดแบบนี้ก็คือต้องไล่จับนะครับ เห็นเข้ามาแล้วต้องจับนะครับ ถ้าไม่จับเนี่ยมันพูดไปมันก็จะกลายเป็นเสือกระดาษลองฟังดูครับ
และวันนี้ เราได้รับ การประสานงานว่าทางภูธรภาค 2จะส่งกำลังร้อยควบคุมฝูงชนมาเพิ่มเติมอีก ร้อยพร้อมอุปกรณ์ควบคุมฝูงชน วันนี้เรายกระดับ มาตรการความเข้มข้นขึ้นมาแล้วเราจะไม่ยอมให้ท่านยั่วยุหรือละเมิดอธิปไตยของไทย เมื่อท่านละเมิด เราก็ใช้มาตรการ ตามที่ผมเรียนไปด้วยกองร้อยควบคุมฝูงชน ที่เราออกแบบไว้ครบถ้วนแล้ว เราได้เสริมกำลังเข้ามา การบันทึกภาพถ่าย การใช้เครื่องมือ ที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้ท่านนำไปบิดเบือนนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หากละเมิด จับกุมได้จับกุมทันที ขนขึ้นรถผู้ต้องหานำเข้าดำเนินคดี ฝั่งไทย ใช้กฎหมายสูงสุด ที่กำหนดว่าเข้าข่ายไหน
นี่ฮะคุณผู้ชมครับก็คือบอกว่าจะจับทันทีนะวันนี้มีวัยรุ่นนกคุ้มหลีขี่รถมอเตอร์ไซค์ มาในพื้นที่ละรถควบคุมผู้ต้องขังก็พร้อมแล้วนะก็น่าจะประเดิมกับที่วัยรุ่นนกคุ้มหลีก่อนนะครับคุณผู้ชมผมขอปิดท้ายยุคลชนข่าวคุณผู้ชมต้องดูประเด็นนี้นะฮะเพราะว่านาทีนี้มีการประชุมสมัชชารัฐสภาอาเซียนครั้งที่ 46 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย เขมรอยากเปิดด่านครับคุณผู้ชมอยากเปิดด่านใจจะขาดเพราะในวงประชุมเนี่ยจู่ๆสมเด็จควรสุดารีประธานรัฐสภาแห่งชาติของกัมพูชาก็ออกมาเปิดประเด็นใหม่ในที่ประชุมบอกว่าต้องการให้ไทยกับกัมพูชาเนี่ยเปิดด่านโดยเร็วที่สุดเห็นไหมฮะไอ้พวกอินฟูวัยรุ่นเขมรที่บอกว่าปิดไปเลยปิดไปเลย ฟังสมเด็จประธานสภาหญิงคนนี้ก่อนเป็นตัวแทนของคนในชาติบอกว่าเขมรต้องการเปิดด่านครับคือเอามาพูดในที่ประชุม วงอาเซียนน่ะที่ประชุมพหุภาคีซึ่งก็เลยทำให้คุณรังสิมันต์โรมรู้ทันครับจากพรรคประชาชนนะ บอกว่าการคุยในเรื่องของการเปิดด่านมันต้องคุยเฉพาะไทยกับเขมรในที่ประชุม GBC เท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับการจะเอามาประชุมกับประเทศที่ 3 ประเทศที่ 4 ประเทศที่ 5 นะครับ เพราะไทยกับเขมรเนี่ยตกลงกันแล้วว่าเขมรต้องทำ3อย่างก็คือถอนอาวุธหนัก ร่วมมือกันกวาดล้างทุ่นระเบิดแล้วก็การปราบปรามแก๊งคอจำได้ใช่ไหมครับ GBC ปรากฏว่าประธานสภาของเขมรหน้าหงายเลยครับ มีรายงานเลยนะครับว่าคุณโรมสวนออกไปแบบนี้ก็เลยทำให้ข้อเสนอวาระของประธานสภาเขมรเนี่ยตกลงไปโดยสมเด็จควรสุดารีก็มีการยกมือขึ้นมากุมขมับเหมือนกับเครียดมีสีหน้าค่อนข้างกังวลอย่างชัดเจนเนี่ยคุณผู้ชมเอาข่าวนี้ไปแชร์ต่อได้เลยไปบอกต่อให้เลย สำหรับบรรดาวัยรุ่นเขมรอินฟูเขมรที่ไม่รู้4รู้8เนี่ยบอกว่าปิดไปเลยด่านอย่าปิดไปเลยคุณมาดูประธานสภาของคุณก่อนอุตส่าห์แบกหน้าไปขอร้องที่ประชุมสมัชชาอาเซียนให้กดดันไทยช่วยเปิดด่านเพราะเขมรใจจะขาดแล้วอยากจะเปิดด่านไม่งั้นจะเอาไปพูดทำไม ไทยไม่ได้พูดสักแอะว่าจะเปิดด่านเห็นหรือยังครับ จำคำพูดของประธานสภาคนนี้ว่าต้องการเปิดด่านเอาไว้ครับนี่คือหลักการสำคัญว่าเขมรต้องการเปิดด่านก็เลยพยายามปั่นป่วนทุกสถานการณ์ที่กำลังเป็นไปณขณะนี้นะครับ